หมดด้วยสีเขียวสีส้ม
ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณครูและผู้ปกครองทุกท่านนะครับอ่าวันนี้ก็มาเจอกับครูอะไรเจมส์ครูอะไร
อ้าว
นี่ครู
ครูอ้อมบอกว่า
อ่าพบกับครูอาร์มนะครับ ในกิจกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ อ่า ในวันนี้ครูอาร์มก็จะมาสอนในเรื่องวันนะครับ อ่า ครูอาร์มก็เตรียมสื่อมาไว้ละ
วันอังคารพฤหัสศุกร์
เห็นกันไหมเจมส์เห็นไหม
เห็นแจ่มเลยจ้า
แจ่มเลยจ้า คุณแม่นายนาเห็นนะครับ
สีม่วงจ้า สีชมพูจ้า
อ่ะพิมพ์ชื่อเกมก่อน
ว่าสีแดง สีเหลืองสีเขียว
แม่เลี้ยงดิ
อ่าวัน
ก็หยิบเองนะเหลียง
เรามาเรียนรู้กันก่อนเจมส์
สีแหละ
ว่าวันทั้งหมดอ่ะ หนึ่งสัปดาห์มีกี่วัน
ไม่พบ แค่ฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ย
มีกี่วันเจมส์
เจ็ดวันเจ็ดวันเจ็ดสี
เจ็ดวันแล้วเจมส์จำวันไหนได้มั่งมีวันอะไรบ้างเจ็ดวันอะ
กี่รอบแล้วค่ะ
มา
เจ็ดวันก็ วันจันทร์
เอาวันจันทร์
ทาน
อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
ทิพย์อ๋อ
เก่งมาก แล้วรู้ไหมว่าแต่ละวันเนี่ย
ฝัน
มีสีอะไรบ้าง
วันจันทร์สีเหลืองครับ
วันจันทร์สีเหลืองใช่ไหม
วันอังคารสี
วันอังคารล่ะ
ชมพูครับ สี
อ่า ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบทเรียนกันเนาะวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องวันการภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า day วันนะครับ
ผมไม่ค่อยจะดีอ่ะ
อ่ะเราจะมาเริ่มกับวันที่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์สีอะไร
สีแดง
น้องเอกวันอาทิตย์สีอะไรใช่สีแดงไหม
สีแดง
ใช่โอเคถ้าใช่ยกมือนะครับ วันอาทิตย์ก็จะเป็นสีแดงไหนดูสิอ่าภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า Sunday เจมพูดดิ Sunday เจมไปแล้วเหรอหลุดไปแล้วเหรอ
ไปเจ็ดกันเนี่ยกว่า
คุณแม่นายนาเปิดกล้องด้วยก็ได้นะครับ อ่าสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะกำลังให้กินนมเปรี้ยวอยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรแม่เปิดไว้เอาไว้ลอยๆก็ได้นะ <laughs> อ่าวันต่อไปนะครับ
มานี่
วันอาทิตย์สีแดง
อ๋อเดี๋ยวลมลมลม ลมลม
ต่อจากวันอาทิตย์แล้ววันอะไรครูอ้อมต่อจากวันอาทิตย์แล้ววันอะไรครับครูอ้อมอาลี ครูอ้อมอาลีไม่ได้เปิดลำโพง ครูเจี๊ยบวันวิสา ครูเจี๊ยบวันวิสาครับต่อจากวันอาทิตย์แล้วเป็นวันอะไรตอบให้เด็กๆฟังหน่อย
อะไรนะ
ต่อจากวันอาทิตย์แล้วเป็นวันอะไร
วันจันทร์
วันจันทร์สีอะไรครับ
สีเหลืองค่ะ
อ้าวเก่งมากไหนดูดิใช่หรือเปล่าน้องเอก อ่าครูเจี๊ยบ วันจันทร์ภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอย่างไร Monday ใช่ไหม
ใช่ใช่ มันดี
<laughs> Monday นะก็จะเป็น สีเหลือง ไปหมดแล้ว ผู้ตอบโต้ของเรา ทีนี้เล่นคุณครูแหละอะ ยศพลกำลังมานะครับยศพล อ่าต่อไปน้องเจมมาหรือยัง
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ครูแอน ครูแอนครับ ต่อจากวันจันทร์เป็นวันอะไร
วันอังคาร
วันอังคารสีอะไรครับครูแอน
สีชมพูพิงค์ค่ะ
อ่าแล้วภาษาอังกฤษล่ะครับ
ไม่ได้ ภาษาอังกฤษ
อ่านว่า Tuesday
พิงค์ไงคะ
ครับ น้องเอกเราผ่านไปกี่วันแล้วสามใช่ไหม
สามวัน
สามวันนะครับ
นี่
อ่าวันอังคารสีชมพู
ค่ะ เดี๋ยวเราพบกัน
ต่อจากวันอังคารวันอะไรนะ ไหนนะมีใครอยู่มั้งนะ ครูดาวสุภาพร ต่อจากวันอังคารเป็นวันอะไรครับ
วันพุธ
วันพุธค่ะครูอาม
วันอะไร วันพุธอ่าวันพุธสีอะไรครูดาว
วันพุธสีเขียวค่ะ
ภาษาอังกฤษนะครับอ่านว่า
Monday
<laughs> ไม่ใช่
Wednesday
Wednesday นะครับ
ครูดาวล้อเล่นนะคะ อันแรกค่ะ
ครูดาวตกมุกครูดาวตกมุกอ้าวพี่เจมมาแล้วดาวผม
สวัสดีค่ะ
เจมวันพุธสีอะไร วันพุธสีอะไร
ครูอ้ามแหละ เนี่ยครูอ้ามแหละเนี่ยครูอ้ามแหละเรา
วันพุธสีอะไรครับเจม
ทำไมมันหายอ่ะ สีเขียว
สีเขียวครับทำไมคุณ
อ่า เก่งมาก
เขียว
ครูอาร์มต้องเติมเน็ตให้ไหมเนี่ยฮะฮะฮะ อ้าว
อ่าเน็ต
ต่อจากวันพุธแล้วน้องเจมส์
ละมะ
เดี๋ยวแหละ
โอ้ย
นี่วันอะไรสีส้มวันอะไร
สีส้ม
สีส้ม เดี๋ยว
สีส้ม วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสคือวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันพฤหัสบดี
สีลงครับ สี
อ่าภาษาอังกฤษ
สี
Thursday นะ Thursday
มันฟังไม่รู้เรื่อง
สีส้มแสดนะครับ
เอา
ต่อมาวันศุกร์
โอ้ย ครูอ้าม
จ๋า วันศุกร์สีอะไรเจมส์
ครูอ้าม
สีฟ้ามา
วันศุกร์สีฟ้านะครับ
สีม่วงสีแดงเอามา ไว้
วันศุกร์สีฟ้า Friday อ่ะแล้ววันสุดท้ายใครตอบได้บ้างวันอะไร อ่าคุณณัฐดา ณัฐดานกแก้ว
วัน
ต่อจากวันศุกร์แล้ววันอะไรครับ
เสาร์
วันศุกร์และวันเสาร์ค่ะ
อ่าวันเสาร์สีอะไรครับผม
สีม่วงค่ะ
สีม่วงภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรครับนี่นี่
Saturday ค่ะ
โอ้โห accent ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครูณัฐดานกแก้วมากนะครับ
ไม่เพียงตัวช่วยก่อน
โอเคสีม่วงนะครับนั้น
วันบ้านเก่ง
อ่ะเดือนเดี๋ยวค่อยมาเรียนกัน ทีนี้ ทีนี้จะเป็นช่วงตอบคำถามช่วงตอบคำถาม
ไปไหนแล้วนี่แม่ไปไหนอะ มานี่
ให้ตอนนี้เดี๋ยวค่อยเล่น
มา
น้องเอก
มานี่
คุณแม่มีจิ๊กมีจิ๊กซอว์ใกล้ๆไหมมีไอตัวจิ๊กซอว์อยู่ใกล้ๆไหม
อยู่อยู่
อยู่ น้องเอก วันอาทิตย์อะสีแดงไหนหยิบดิมีจิ๊กซอว์สีแดงไหม เอามาโชว์หน่อย หาสีแดงข้างๆตัวมาโชว์หน่อยครับ
เดี๋ยวเรานั่งดู
วัน
เดี๋ยวนั่งนั่ง
โอ้ยสีแดงอยู่นี่
ไหนไหน ไหนใครมีอ่าฮ่าเก่งมากน้องเอกอับเปียงไปไหนแล้วอ่ะ ไหนไหนสีแดง มีอะไรใกล้ตัวที่เป็นสีแดงบ้าง เก่งมากเก่งมาก มากครับน้องเอก
รสชาติ รสชาติ
ต่อไปนะครับ
เอ็ด
วันจันทร์สีเหลือง วันจันทร์สีเหลืองนะครับวันจันทร์สีเหลือง
นี่นี่นี่
ครูมนครับครูมน ครูมน
นี่
ครูมนได้ยินไหมครูมนแกล้งปิ่นไมค์วะเนี่ย ไหนโชว์อะไรที่เป็นสีเหลืองใกล้ๆตัวหน่อยครับให้นักเรียนดูหน่อย
นี่
เป็นที่ของครูนั่นแหละ
สัญลักษณ์ประจำ
มันไม่
โอเค กาวนะครับนักเรียนเห็นไหม
ไม่ ว่า นั่น
สีเหลืองใกล้ตัวขอบคุณครูมนมากนะครับผม
มัน หนึ่งคือ
ต่อไปนะครับต่อไป วันอังคารมีไหมน้องเอกมีสีชมพูไหมตัวต่อ
นี่นี่
<laughs> ไหนโชว์หน่อย เก่งมาก ชูนิ่งๆแม่ให้น้องเอกถือนิ่งๆก่อน <laughs> เออเออใช้นิ้วได้ดีครับแม่ ดีมากไม่เป็นไรครับ ใช้นิ้วใช้ข้อมือได้ดี ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ วันพุธสีเขียว เอาละ อุ้ย อุ้ยอยู่ไหม มาสีเขียวใกล้ตัวหน่อยสีเขียวใกล้ตัวไหนให้เด็กๆดูหน่อย ไม่ได้เปิดไมค์ครูอุ๋ยเปิดไมค์หน่อย
เขียว นี่สีเขียว
เสื้อ อ๋อเสื้อสีเขียว เสื้อโอเค สีเขียวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของวันพุธนะสีสัญลักษณ์ของวันพุธ
วันพุธวันอังคาร
อ่าวันพฤหัสหาของใกล้ตัวให้ดีนะครับ น้องเจมส์
นี่สีส้มมาหาสีส้ม
อ่าสีส้มเก่งมากไหนกล้องอยู่ไหนนะฮะหนูกล้องอยู่ไหน
ระวัง
เก่งมาก
ครูอ้อมครูอ้อมไม่ค่อยจะเขียนเลย
เก่งมากครับวันพฤหัสสีส้ม อ้าวแล้ววันศุกร์ล่ะ
วันศุกร์สีฟ้า
ไหนมีไหมน้องเอกมีไหมสีฟ้าของใกล้ตัว
มีแต่สีน้ำเงิน
ได้น้ำเงินก็ได้ โทนสีฟ้าเหมือนกันเจมส์เก่งมากนะครับ เสื้อที่เจมส์ใส่นี่สีอะไร
นี่ชมพู ชมพูชมพู
ชมพูนี่ต้องนึกถึงวันอะไรเจมส์
ฮะ
สีชมพูต้องนึกถึงวันอะไร
วันอังคาร
อ๋อเก่งมากเก่งมากนะครับ
ดื้อ
อ้าว
ดื้อไหม
เป็นไง
ม่วง
วันเสาร์สีม่วงนะครับอาเจมมีสีม่วงไหมไหนชื่อสีม่วงหน่อย โอ้มีทุกสีเลยเว้ยเก่งมาก เอกมีสีม่วง
โอเคนั่น
จะเขียนแล้วเนี่ย
เจอเปล่า
โอ้ยเลยเลยกินไม่เลย
ไม่เจอไม่เป็นไรอ่ะคือเราก็รู้นะคะว่าวันเสาร์สรุปแล้วก็คือสีม่วงนั่นเอง ภาษาอังกฤษนะครับก็เป็น
สีม่วง
Saturday นะครับ อ่ะ เรามาทวนตอบคำถามกันนะครับ สีม่วงวันอะไรเจมส์
มาก
เจ็บ
วันเสาร์
วันเสาร์
เออจะดื้อกับแม่เดี๋ยว
ครูก๊อฟครับครูก๊อฟเห็นเปิดไมค์แวบๆ ครูก๊อฟ วันสีแดงวันอะไรครับเอ๊ะครูก๊อฟหรือต้นน้ำครับเนี่ย
วันอาทิตย์ครับ
สีแดงวันอะไรบอกน้องเกมหน่อย
สีแดงวันอะไรเจมส์
วันอาทิตย์
พูดสองคำชัดๆวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ภาษาอังกฤษแปลอ่านว่าอะไรครับครูก๊อฟ accent หน่อย accent นิดนึง
Sunday.
ทิตย์
อ้าว Sunday เจมเห็นไหม
ด้วย
ภาษา
Sunday
Sunday ถูกต้องเก่งมากนะครับเก่งมาก ทั้งหมดที่เราเรียนกันวันนี้นะครับก็จะเป็นอ่า อ่าหนึ่ง
อย่างเที่ยงค่ะ
หนึ่งสัปดาห์จะมีเจ็ดวันแต่วันที่เราเรียนนะครับก็จะมีอยู่ห้าวันก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัส
จันทร์นะคะวันพุธ
ศุกร์นะครับ เสาร์ที่เราก็จะหยุดอยากมาเรียนหรือยังเจมส์
อยากมากเลยทีเดียวเราแค่อยากตามไปว่า
ฉีดยา แต่ต้องมามาเรียนนี้แต่ต้องแยงจมูกทุกวันเลยนะไหวไหม
ทุกคน
โอ้โห กู ตายก็ต้อง
ได้ก็ได้มาเรียนได้อ่ะเบื่อหรือยัง เราจะเรียนทั้งหมดเจ็ดวันนะครับก็วันนี้เราก็จะได้เรียนรู้เรื่อง อ่าวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์รวมทั้งหมดเจ็ดวันก็จะมีวันจันทร์สีเหลือง
มองดิ
วันอังคารสีส้ม วันพุธสีเขียว
มันจะเรียนนะ
วันพฤหัสสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วงแล้วก็วันอาทิตย์สีแดงนะครับเราก็จะเรียนเรียนรู้เรื่องวันเรื่องสีแล้วก็มีภาษาอังกฤษมานิดๆหน่อยๆเนาะ
ขาสี เลอ
ไปไหนอะ
เจมอยากเรียนเรื่องเดือนไหม
วันนี้
ตาหวาน
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันคราวหน้านะครับเรื่องเดือนนะ อ่ะครูอาร์มจะสุ่มถามอีก
อ่ะ มามามา
สองสามคำถามนะครับ เจม
ตาหวานดีๆสิลูก
เจม
ไม่ครับ
ต่อจากวันอังคารเป็นวันอะไร
วันพุธ
ต่อจาก อ่าวันพุธสี
เขียว
เก่งมาก อ่า
วันอาทิตย์สีส้ม
ต่อจากวันอาทิตย์เป็นวันอะไร
วันจันทร์
วันจันทร์สี
ไปไหน
เก่งมาก
เวลาขึ้นไปไหน
อ่าต่อจากวันพฤหัสเป็นวันอะไร
วันศุกร์
วันศุกร์สี
ฟ้า
อ่า อ่าภาษาอังกฤษวันศุกร์อะไรรู้เปล่า
ไม่รู้
อ่ะให้ถามครูหนึ่งคนในเนี้ยเรียกชื่อมาเลยวันศุกร์วันเรียกว่าอะไร อยากถามใคร ครูอะไรดี
ไม่ได้ยิน
ครูอะไรดี
ไม่ได้ยินเลย
เอาเร็วอย่าคิดนานหนู ครูแอนครับครูแอน
เนี่ย
ว่าไงคะความ
วันศุกร์ภาษาอังกฤษอ่านว่าไงครับบอกให้น้องเกมหน่อย
วันศุกร์ภาษาอังกฤษอ่านว่า Friday ค่ะ
สีอะไรครับ
สีฟ้า
ครูแอน
อ่า
เป็นทางสู่นั่งตา
ครูแอนมากนะครับ
ที่ว่า
เราก็จะถามกันนิดๆหน่อยๆเนาะจากในวันนี้เราก็เรียนรู้ไปแล้วน้องเอกก็เก่งมากนะครับ
เรามอง มันแยกนะ
เก่งมากรู้ว่าแต่ละวันมีสีอะไรบ้างนะครับ อยากดูการ์ตูนแน่เลย นะครับถ้ามาเจอครูอาร์มครูอาร์มก็จะเปิดการ์ตูนให้ดูก่อนนะครับนะ
เครื่องคือ
แล้วก็ขยันเข้ามาเรียนกัน เรื่อยๆ ครูแอนครับ ข้างหลังครูแอนนี่ครูยาใช่ไหม
โอ้ เห็นว่า
พูดก่อน
อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้นะเราก็จะมาเรียนเรื่องวันกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับครูอาร์มก็จะมาเรียนเรื่องเดือนนะดีครูอาร์มเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยเดือนมีทั้งหมดสิบสองเดือนดูเป็นน้ำย่อยก่อนก็จะเริ่มที่มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะครับ แหมมีข้อทดสอบด้วย เราก็จะมาเรียนรู้กันนะครับว่าแต่ละเดือนมีกี่วันเราจะมีเทคนิคในการนับกันอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะเรียนเป็นพื้นฐานของแต่ละวันก่อนมีเจ็ดวัน สรุปแล้วนะครับมีเจ็ดวันนะครับประกอบด้วยวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับผม มีผู้ปกครองและนักเรียนคนไหน สงสัยสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับผม ก็ช่วงนี้นะครับก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันให้ด้วยให้ดีด้วยนะครับก็ ระมัดระวังการออกจากบ้านด้วยโรงเรียนก็จะเริ่มเปิดทยอยเปิดกันแล้วนะครับก็ฝากผู้ปกครอง คอยดูแลบุตรหลานด้วยสำหรับกิจกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศกับครูอาร์มวันนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ในการเรียนรู้เรื่องวันนะครับเจอกันคราวหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องเดือนกันนะครับ ขอบคุณคุณครูผู้ปกครองที่ส่วนร่วมในการเข้าร่วม เรียนทุกครั้งนะครับขอบคุณมากในณที่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม